นั่นน่ะโอ้ยรอดน้าจุ้ยโอ้โหน้าจุ้ยไม่สับอีกแล้ว โอ้ยมานั่งดูปลาผุด มานั่งดูปลาผุดไม่สับในหัวใหญ่เรา เตรียมเลยมืออยู่ในกรงไกเลย เทข้าง เทข้างเว้ย เลื้อยอย่างสวยเลยเมื่อกี้แขบยิงไปหน่อย ปลาแทงขวายิงออกซ้ายนิดเดียว ไอ้ยามัวแต่มองปลาเล็ก อืมน้าจุ้ย น้าจุ้ยมายืนข้างผมทีผมขอร้อง <laughs> น้าจุ้ยไม่ยิงเลยอ่ะน้าจุ้ยเตรียมขึ้นนั่งเหมือนน้องๆอ่ะ นั่งข้างเดียวเหมือนผมได้ยิงเชื่อผมนี่ ผมมันตีร้องเลยขึ้นยางไม่ทันถึงอ่ะไอ้นั่นเนี่ยของแท้ พอขึ้นปุ๊บยกเลยนู่นเดี๋ยวมันก็เข้ามาแล้ว แม่ตัวตัวไซส์ยี่ไซส์สิบวาพี่
จริงเหรอ
มัน
ปืนหนักนะผมเกิดยก
หนักปะ
หนัก
<laughs> นั่นไงที่เขาว่ายิงปลาปูต้องปืนเบาเพราะอะไรอ่ะ
เออ เดี๋ยวปืนจะพานในถุง เดี๋ยว มีมีลูกเล็กนี้ เดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีทางใด ที่ดี
โดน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 ช่วยทีช่วยทีเร็วเร็ว
ช่วยยังไงช่วยทำไง โอ้ยโอ้ยขึ้น
ไม่ครับไม่ครับ
ขึ้นหลังไหมขึ้นหลังไหมขึ้นหลังไหมขึ้นหลัง
เล็ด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 ใหญ่เล็ดใหญ่
เอาเอาเลยเลย
ไปแล้ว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 
เลยเลยไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน เดี๋ยวพอทำ
มาตีเข้าป่ามาตีเข้าป่า เสบมือ
นี่ไม่ครับไม่ครับ
หมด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  เข้าเซิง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 ขึ้นขึ้นขึ้นยางไว้
ล้ามาเลยล้ามาเลย ไป
ผมแล้วเว้ย ผมเล่นเอา
เดี๋ยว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 
มาเรื่อยๆดึงมาดึงมา
ล้าไปเลย
น้องน้องรอซ้ำเดี๋ยวพี่ดึงให้
ดึงมาเรื่อยๆเอาดึงมาดึงมาดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆ
น่าจะเล็ด ผุด
เล็ดเหรอ
น่าจะเล็ดผุดนิ่มแรง
เลือดตัวเนี่ย
หน้าที่เป็นป่าหน้าที่เป็นป่าแม่น ดึงเลยพี่บอมดึงมาดึงมาดึงมา
ดึงดึงมาเลยดึงมาเลย
ดึงมามาเล่นนี่อย่ามาเรื่อยอย่ามาเรื่อย
กระจับป่าว่าอยู่ทะเลเนี้ย อ่าฮะ
ปล่อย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 อย่า
ป่าได้วะ
ไม่รู้ผมเห็นผุดนิ่มแรง
ดูมั้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนไอหัวหัวกลมๆ เหมือนเล็ด
เรื่อยๆเรื่อยๆเอาดึงดึงเรา
เลือดตัวเนี่ย
ลองดึงดิ
ไม่ใช่เราว่า ป่าเม่น
ป่าแม่นป่าแม่น
ป่าวะป่าเต็มเต็ม
เข้าหางเข้าหาง
เต็ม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 
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยล้าไปเลย
ผุดเหมือนปลาหวาย
ทีนี้ซับเราทุนกู
เอออย่ายิงโดนถุงด้วยมันจะได้
สับอย่างไกลเลยสับกลางนู้น
ช่วยดู อะไรกัน
สามโลสี่โลได้
สามสาม
เอาเอาซ้ำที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 
สาม
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวทำไม
พี่บอมดึงดึงดึงเลยดึงเลยดึงเลยนะ
สวย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แกทำอะไรบอกว่าเหนือพุ่งวะ
ไม่รู้ไม่เข้าผมหรอก
สี่โลนะ
ไม่ถึง
แม่น
ไม่เข้าเขาอ่ะ
ถ้าตัวนั้นเนี่ยถ้าตัว
เข้าเข้า
ถ้าตัวเขาได้เนี่ย
ลาวสามได้
สักสักสามลูกได้
ไม่เข้าเอาสามทีก่อนที่
ทำทำทำ
สวยพี่
ไม่ดู
ถูก
ไม่ดู
ปาเมน เอาดึงขึ้นไหวไหมนี่
ไม่เราไม่เราไม่เลย
รวมมารวมมานี่รวมมานี่
เอาหนึ่งดอกน้ำ
ไป
ตัวนั้นแน่เลย
หนึ่งดอกน้ำ
ไป
โอ้ฮัลโหลติดเตียว
ไป โอ้
เออ
ผุดเหมือนหวายเลย
เข้าเกมหรือ
จบดอกไหนอ่ะท่านไหน
ของเรายิงโดนหางค่ะ
เออ แล้วผมเกิดได้ไหม
ปลดล็อกเลย
ได้คลิปไหม
ได้คลิปครับได้ได้ช็อตยิงพอดีเลยมันมันผุดแล้วมันเลื้อยลงเหมือนหวายอ่ะผมสับตาม
เออ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลูกดองของของผมพกกลาง
ถือถือถือ เอาตัวนู้นเลยเอาตัวเก็บ
แกะไม่ออก
เอาปลายโลดอนทิม
เนี่ยดอกเราใช่
เออ
เกือบไม่โดน
เกือบผ่อนหมดนะ
เดี๋ยวผมต้นตัวเลย
มือสั่นเลยอ่ะดูเรา
เอานึกว่าไหว
เราสับตรงนู้นนึกว่าปลาหวายเหมือนที่แรกอ่ะ
แล้วเลิกเกี่ยวทุนเลยว่าอะไรเห็นวิ่ง
มันมันเลื้อยไงแล้วว่าหวายแน่คิดในใจสับโบ๊ะพอดีเลย
โอ้เรดยักษ์ตัวตัวเมื่อกี้ไงที่วิ่งอยู่
ไม่น่าใช่วะ
มันเลยน่าจะฉายว่ามัน
ไม่แน่นะมันไหลลงมาแล้วผุด
เออ
มันมา
มันแอบข้างนี้มันเล่นหน่อยเลย
โอ้โหใส่ห้าได้เปล่า
ห้าโลได้ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวมือได้เลือด
บอกเลยอย่าให้ข้าวเสื้อ มันดักใจดีดีนี่
ใช่ไหม
ผมเคยลงไปอ้อเลยป่าเม่นเนี้ยอ้อเอาเสื้อเอาครัวปันนี้เลย
นี่ครับ แบตกล้องเกือบหมดพอดีเลยเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดีที่ได้คลิปอยู่ นี่ครับมือซ้ำครับผมมือซ้ำครับ
สุดยอด
ปลดล็อกได้แล้วครับผม เจอกันไอ้หนุ่ม
สุดยอด
โอ้ยพี่ท็อปอยู่คนเดียวด้วยเอานะจุ้ยนะจุ้ยรอครับเอา
เฮ้ยเราก็คนเดียวเลยเราสามคน
ไหวไหวครับพี่
ไหวไหวไหวแน่นอน
น่าจะปักหลัง
รอค้ำนะนะจุ้ย
เออทำทำสายไม่บาดสบาย
ครับค้ำสายไม่ให้รอด
อ๋อ ทำเป็นเนี่ย
ขึ้นนิ่มแบบนั้นนะพี่ท็อปกินนะเลย
เออขึ้นใกล้ด้วยนะ
อืม อย่าถ้าพี่ท็อปมาตั้งแต่เล็กๆราวสามสิบได้ขึ้นทั้งนั้น ไม่ใช่สามสิบตัวน่ะสามสิบโล ล้างน้ำเบื้อมหนูพี่หลุยมาพอดี
เดี๋ยวแรงนี้ โอ้ฟาดไว้
ถูกแล้วพี่มาเร็ว <laughs>
ได้ครับได้ครับ
ปักหลังยัง
เล่นฉิวเลยสายเท่าไหร่พี่นะ
ร้อยยี่อะ
ไม่ความยาวนะร้อยยี่
ความยาวเจ็ดสิบ
โอ้ ไฟแรงเลยอ่ะ หมดไหมพี่อัน
นี่ยังเหลือสามสิบ ว่าอะไรพี่ ไม่
ไอ้ยา น่าจะเอาเรื่องอยู่ตัวนี้
เออวิ่งแมน
หยุดเลย
เจ็บเท่เจ็บเท่
นั่นนะลอยเลย
มาดูมา โอ้ไม่ยอมนะ
ไม่ยอม
ยอม
โยมไหมไหน
ไม่ตัวอื่นเข้ามาอยู่
เจ๊หมูเลยเหรอ
นานนะไม่ได้เล่นนะเลย นั่นน่ะลอยยอม อ่าไม่ไหว
ไม่ขาดครับ
กว้างๆก็คือ
กะยิงไกลเลยพี่ท็อปเล่นสายร้อยยี่มา
แต่เล่นได้นี่หรือว่าคำร้อง
รอยก็
แล้วจุ้ยรอเลยเดี๋ยวมันวิ่งสวนเลยดูอะพอเข้ามาถึงอะ
ไม่เราได้เราทำอ่ะ
ไม่นี่นี่เรายกไม้นี่ เหลือสามสิบได้เลย
ต้องทำ
เดี๋ยวดิเอาซ้ำตรงดิ
เก่าใหญ่
สลายเลยตรงนั้นโดนไหมพี่ท็อปตรงนี้
ยอดนี้ ประมาณนี้
ไม่น่ามีผมอะ
นี่ก็เราเป็นเรากับเราห้อยอย่างนี้
นี่ก็ว่าไอ้นั่นปูเราปู
ครับ แล้วกูไม่เคยเห็นเคยมาเราห้อย
<laughs> มาตั้งพวงเลย
ไม่เยี่ย
ไม่ใหญ่
นี่ฮะ
พ้นนะจุ้ย มันมันอยู่ไกล
ทำเลย
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยสั่นตาย
เลือดจู
เหลือเชื่อ
โดนป่ะ
โดนครับหัวเต็มๆเลย
ไอ้ยา
ไม่ต้องซ้ำแล้วตาย
ทำแล้ว
อย่าอุตส่าห์มาใกล้ดาวทำเนี่ยโอ้โห
เออว่าจะซ้ำสักหน่อย <laughs> ของจริง
บาเจม นั่นยังไง ไอโยโย่
โยอะพี่
มีประมาณ
ของน้องนัดพาไปของมัน
ต้องต้องเส้นยก
เข้าไปทางเลย จำไว้เลย
แม่นเกิน
จำพูดเลย
<laughs> ซ้ำโหดเกิน
ได้เลย
บางโทรศัพท์อะนะ
ใส่ ถือนะครับถือถือ
ไปไม่ทันเลย
สวย สิบจริงไงพี่ท็อป ใหญ่ไหมนะจุ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง แปดเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
จะเป็นก็สิบด้วยนะ
โอ้โห ดูพี่เขาซ้ำเดียว
สิบได้
สิบได้
ไม่ต้องวิ่งเลย
สิบได้อย่าเอา
อ้วน
อย่า
อ้วนลอยพี่ท็อป
ครับ
บึกหรือหวายครับนี่
น่าจะว่า ตัวเป็นวงเวียน ทุกตัวเลย
ลอยตัวไหมเนี่ย
ครับ
ไปนะจุ้ยประจำที่ เดี๋ยวผุดแล้ว สุดยอดครับผม ตามตอบ
ก็น้องไม่เงี้ย
เงี้ยงเดียว
เงี้ยงเดียวเงี้ยงเดียว
เอา
น้องเล่นเลยน้องเล่น
เล่นเบา
น้องเล่นได้ตึงเว้ย น้องเล่นได้ตึงเว้ย
รถผ่านไหม
ไม่ไม่หล
ๆไม้ค้ำเหรอลอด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 ไม้ค้ำ อ๋อไม่ไม่รอดเว้ย
เงี้ยงเดียว
เสียวจริงอะเนี่ยเงี้ยงเดียวเนี่ย
ไม่รู้รู้ไหม นู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พยายามพยายามได้ตึงเว้ย
น้องถึงใช่ตึงไหม
น้องถึงได้ตึงน้องไม่ต้องเดินตามน้องถึงได้ตึงเรื่อยๆเงี้ยเงี้ยเดียวอะ
รอมันเปิ้ล
ดึงไงตึงไว้ดึงไงตึงไว้ ดึงมาดึงไงตึง
คนน้องซีได้ใช่ตายอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ยา ไอ้
ก็น้องมันเงี้ยง
เงี้ยงเดียว ไอ้ยา นั่นเท่านี้ไม่ของน้องนัทที่หลุดอ่ะ
ไม่รู้หลังดำๆมานั่นเลยว่า ยื้อยื้อวอนี่หน่อล่องลำตื้อ
เข้านี่เหรอพี่ท็อป
นี่ก็น้องนานๆที่เที่ยวเที่ยวในวิทบหนา พอที่ห้างไปกันเร็ว ที่ปันนี้แล้วแหม
สิบสามสิบสี่ได้ไหมตัวนี้
ไม่ถึง
ไม่ถึง
สิบเอ็ดน่ะ สิบเอ็ดที่ดอก
พี่เจบอกสิบเอ็ดได้ปะสิบเอ็ดสิบสอง ไม่ถึงวะ
นี่มาตายฝั่งนี้
นี่ครับ เอาถ่ายไอ้นั่นให้กล้องให้ทีไอ้ส่องไฟให้หน่อย นี่ครับนั่นน่ะ โอ้โห
มาตายฝั่งนี้
เต็มตาช่างครับ ส่องให้ทีครับ สี่โลครับผม สี่โลพอดีครับ ประมาณสี่โลหนึ่งสี่โลสองครับนั่นนะ นี่ครับ เด็ดใหญ่ นี่ครับผม